รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
กาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำ คาเมล่า Matte Two Way สำหรับสาวผิวมัน เนียนนาน หน้าใส ไม่มันตลอดทั้งวัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง starmax หมายเลขสิบสองกดง่ายจำง่ายแซ่บทางช่องนะคุณผู้ชมวันนี้แขกของเดียนนะคะเธอเป็นนางแบบค่ะแต่เป็นนางแบบนางร้ายค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอยู่ๆนะคะก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนชื่อค่ะคุณผู้ชมแต่ไม่ใช่เปลี่ยนเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในเชิงธุรกิจหรืออะไรนะคะเขาลือกันว่าหล่อนเปลี่ยนชื่อเพราะจะได้หาผู้ชายมากินง่ายๆพอเปลี่ยนชื่อเสร็จผู้ชายจะได้มาลุมมาตุ้มค่ะเดียนตกใจมากเลยนะคะกับเหตุผลในการเปลี่ยนชื่อของหล่อนข่าวนี้นะคะที่สำคัญนะคะ เขาลือกันให้สนั่นเมืองว่าหล่อนเป็นคาสโนวี่ค่ะกลิ่นผู้ชายวัยกระตอกกระดูกกรุบกรับกรุบกรับตลอดเวลาเลยนะคะคุณผู้ชมคะเข้าทำนองว่ารักเดียนต้องอดทนค่ะเดียนก็ไม่ทราบนะคะจะเอาเด็กๆกระดูกอ่อนมาอดทนได้ยังไงคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเขาบอกว่าหล่อนเตรียมจะวิวาฟ้าผ่าแล้วนะคะถ้าหล่อนเจอคนที่ถูกใจไม่มีค่ะจนเดี๋ยวนี้ก็ยังเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับอยู่ตลอดเวลานะคะคุณผู้ชมฉายาของหล่อนนะคะเป็นนางร้ายปากแดงจำเวียงค่ะอุ้ยเดียนเสียดสยองมากวันนี้เดียนนั่งนะคะกำพระไว้ในกระโปรงกระเป๋าเต็มเลยค่ะกะสะกดหล่อนนะคะเดียนกลัวค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแต่ครอบครัวปลื้มนะคะเพราะชีวิตของเธอเปลี่ยนไปดูดีน่ารักเป็นที่ปลาบปลื้มของคนในครอบครัวไปเคลียร์กันเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขากับนางร้ายเปลี่ยนชื่อค่ะเข็ม ลภัสรดาช่วยเกื้อ
สวัสดีค่ะ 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 เห็นไหมเรียบร้อย
อย่าทำอะไรฉันนะ
ซอฟค่ะ
เพราะบทของเธอในทีวีมันน่ากลัวนะคะบทนางร้ายน่ะ
<laughs> ตัวจริงร้ายกว่า
เอาเหรอคะว้ายเดียนยิ่งน่ากลัวอยู่เลยนะคะยังไม่ทันอะไรเริ่มรายการก็บอกตัวจริงร้ายกว่าเลยน่ากลัวมากเธอเป็นเจ้าแม่แคทวอล์กแล้วเขาก็บอกว่าเป็นนางร้ายปากแดง
<laughs> เปิดศึกแล้วใช่ไหม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่อจริงชื่อเดิมว่ารุจิราแล้วทำไมอยู่ๆหนูมาเปลี่ยนเป็นลภัสรดานะคะ
ใช่ คือจริงๆต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธานะคะอาจารย์คะเพราะว่าเอ่อเข็มได้เข้าไปคลุกคลีอยู่กับพระพุทธศาสนาอยู่กับวัดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเขาก็บอกว่าโอเคชื่อเก่าเนี่ยหมดอายุแล้วนะเปลี่ยนไหมแล้วก็เขาดูในเรื่องของเอ่อราศีอะค่ะแล้วเข็มไปตก
อืมค่ะ ค่ะ ว้าย ราศีเกิด
ตกลัคนาตุลซึ่งถ้าใครรู้เรื่องดวงอะไรเงี้ยค่อนข้างจะแย่มากพระบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเข็มอาจจะแบบเสียคนรักคนรักในที่นี้เขาหมายถึงว่าพ่อแม่เลยอะอาจารย์ก็เลยแบบโอเคงั้นก็เปลี่ยนละกันเพราะว่าเราทำแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนใครเนาะแค่เปลี่ยนชื่อ
อืม แต่จริงๆแล้วเราเราเป็นนางเอกแล้วไอ้เป็นเป็นนางร้ายนะคะแล้วก็มีบทบาทเป็นนางแบบด้วยชื่อเสียงกระโด่งดังทุกคนรู้จักเข็มรุจิราเข็มรุจิราอยู่ๆนะคะเดียนอ่านตรงแรกครั้งแรกที่เปลี่ยนชื่อลภัสรดาเดียนเดียนเวียน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ทุกคนจะเติมเอสให้ตลอดเลย
เดียนเวียนศีรษะกับชื่อมากเลยนะคะเป็นภาษาบาลีบาลีและสันสกฤตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ตกลงอ่านเป็นละพัทลดา
ละพัทรดา
ละพัทรดา
ระ ได้
เดียนเหนื่อยมากกับการที่เดียนต้องพลิกชิวหาสองจังหวะอะค่ะ เรียกยากมากแล้วผู้ชายที่ไหนจะเรียกเธอได้ถูกต้องล่ะคะ
ผู้ชายส่วนใหญ่เรียกเข็มค่ะหรือเรียกที่รัก <laughs>
โอ้ยผู้ชายส่วนใหญ่เรียกเข็มหรือไม่ก็ที่รัก
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วจะเปลี่ยนทำไมล่ะคะในเมื่อมีที่รักอยู่แล้วจะเปลี่ยนเป็นละพัทราทำไมล่ะคะ
พระบอกให้เปลี่ยนก็เปลี่ยน
เออก็โอเคนะคะแล้วหลังจากเปลี่ยนแล้วชีวิตหนูดีขึ้นไหมคะ
คือเข็มมองแบบนี้ค่ะหลายคนถามดีขึ้นไม่ดีขึ้นเข็มไม่รู้ว่าดีขึ้นไม่ดีขึ้นวัดจากตรงไหนค่ะอาจารย์เข็มรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าทำอะไรแล้วมันไม่แย่ลงนั่นคือดีแล้ว
อื ม อืมแต่อาจารย์ว่าหนูเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วก็เป็นที่สนใจของคนนะคะทำไมรุจิลาช่วยเกื้อถึงเปลี่ยนเป็นลภัสรดานะคะซึ่งมันค่อนข้างจะเรียกยากถ้าไม่ตั้งใจจริงก็คงเรียกไม่ถูกอีอีละละละดาอะไรนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้หนูอาจารย์ว่าหนูชื่อเสียงดีขึ้น
ใช่ yes ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม
ไม่รู้นะคะในความรู้สึก
อาจจะเป็นเพราะว่าหลายคนถามว่าเฮ้ยเปลี่ยนชื่อแล้วแบบเฮ้ยงานเยอะขึ้นแล้วก็แบบเอ้ยหนุ่มเยอะขึ้นเข็มมองว่าไม่ใช่แค่เปลี่ยนชื่ออาจจะเป็นเพราะว่าเข็มเข้าอยู่กับพระพุทธศาสนาเยอะมากกว่ามันเลยทำให้เข็มซอฟต์ลงคิดอะไรง่ายขึ้นเป็นแบบนั้นมากกว่า
เดียนว่าก็ยังไม่ soft หรอกค่ะ
เหรอคะนี่ซอฟต์
ดูจากท่าทางและวิธีการพูดหนูอย่าง alert และ active พร้อมลุยและตบตีได้ในทุกวินาทีนะคะ
เหรอคะ เหรอคะหนูไม่เคยตบตีหนูต่อยอย่างเดียว
ว้ายตายแล้วสายตานะคะคุณผู้ชมคะถ้าใครไม่รู้จักเข็มนะคะก็จะต้องบอกเลยว่าถ้าเดินกันข้างถนนแล้วไม่แต่งหน้านะคะโอ้อีนี่ท่าทางวีนค่ะ
ค่ะ เออค่ะ
หน้าหนูเป็นแบบเหมือนหน้าพี่เลยอะถ้าใครไม่รู้จักพี่จะว่าพี่ท่าทางคงจะเลาะร้ายแต่ในความเป็นจริงอะหนูก็เห็นเนี่ยนั่งคุยกับพี่
เอาเรื่องใช่ไหม ซอฟต์หวานน่ะเนาะหวาน
จริงค่ะเนี่ยใครๆก็พูดอย่างนี้เลยอะค่ะเข็มคะเนี่ยพี่นั่งอยู่กับหนูนะคะพี่ก็หนูไม่เห็นมีแววจะร้ายตรงไหนเลยบางทีตาหนูขมึงขึงนิดหน่อยแล้วหนูเป็นคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
active คนไม่รู้จักก็ต้องว่าหนูดูแรงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
และที่สำคัญนะคะเออผู้ชายเยอะขึ้นไหมคะช่วงนี้
เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าเข็มเปิดตัวเองมากขึ้นมากกว่าอาจารย์คือเมื่อก่อนถ้าสมมติว่าโอเคใครชวนไปไหนเข็มก็แบบเอ้ยขี้เกียจออก
อื
ติดอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ออกไม่ออกไม่จำเป็นนี่ต้องไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือ
ม เมื่อก่อนไม่ออกหรือว่าไม่แอะมันมัวแต่แอปอยู่คะ
<laughs> ไม่ออกค่ะไม่ออกไม่ออก
เหรอคะเข็มคะอาจารย์พูดกับหนูตรงๆนะคะในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะแล้วก็เขาก็เมาส์มอยว่าหนูเป็นคนที่มีผู้ชายเยอะอะค่ะทำไมเขามองหนูเป็นอย่างนั้นฉันว่าหนูก็ไม่น่าจะมีผู้ชายเข้ามาในชีวิตสักเท่าไหร่
ได้ค่ะ อืม อืม <laughs> ทำไมคะหนูไม่สวยเหรอคะ
ถ้าเทียบแล้วนะคะ ความมีเสน่ห์และยั่วยวนระหว่างเธอกับฉันฉันไม่อยากท้าพิสูจน์ค่ะเดียนว่าเดียนอาจจะสวยไม่เท่าหนูแต่มั่นใจว่าของเดียนกินอร่อยกว่าค่ะค่ะขอบคุณค่ะสรุปแล้วทำไมเขาลือว่าหนูผู้ชายเยอะล่ะ
เออ แซบใช่ไหมคะโอเคค่ะตามนั้น <laughs> คือหนูเป็นแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าถามว่าเจ้าชู้ไหมยอมรับว่าเจ้าชู้นะแต่ไม่มีแฟนคุณเจ้าชู้ได้นี่แต่ถ้ามีแฟนเข็มก็เลือกที่จะคบทีละคนแม้กระทั่งเดทอะค่ะอาจารย์
อืม
ทำไมบอกว่าเอ้ยเข็มเปลี่ยนเดทบ่อยเปลี่ยนเดท
เดทเดทคือคบกันนะเดทอยู่เหรอคะ
ไม่ใช่เขาไม่คบหนูอะ <laughs> ใช่ออกเดทอย่างเงี้ยค่ะคือเดทก็คือเดททีละคนจะบอกว่าเจ้าชู้ไหมอ่ะก็เจ้าชู้ได้ฉันโสดนี่ฉันทำอะไรก็ได้ไม่เดือดร้อนใครฉันก็ทำแต่ถ้ามีเป็นตัวเป็นตนเราก็เลือกคบเป็นคนๆไป
ออกเดทใช่ไหมคะค่ะ อืม ค่ะ ไม่มั่วแต่ทั่วถึงและมาทีละคนทำนองนั้นใช่ไหมคะ
<laughs> ทั่วถึงเลยเหรอคะ
ก็หนูก็ให้โอกาสทุกคนได้แสดงความเป็นสุภาพบุรุษ
ค่ะ
เราสวยเราก็ต้องเลือกได้จริงไหมคะอันนี้อาจารย์ก็ว่าแต่ทำไมเดี๋ยวนี้เขาก็เมาส์มอยว่าตั้งแต่หนูออกตัวหนูหนูไม่ปฏิเสธที่หนูหนูคบผู้ชายได้เรื่อยๆคนนี้ไม่ถูกใจก็ไม่คบเปลี่ยนใหม่ไม่เห็นแคร์เลยแต่นับวันนับวันนะคะเธอก็จะคบแต่ผู้ชายที่เด็กลงเด็กลงเห็นได้ข่าวว่าเที่ยวหลังสุดนุ่งกางเกงขาสั้นเรียนมัธยมจริงหรือเปล่าพี่ไม่อยากเชื่อเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม บ้า <laughs> ไม่มัธยมค่ะอาจารย์แค่อายุประมาณยี่สิบหกห่างกับเราสักห้าปีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยี่สิบกว่าเหรอคะ
ใช่ยี่สิบหกแล้วแต่เราก็สามเอ็ดแล้วอะก็ห่างกันห้าปี
อืม ใช่แต่ถ้าผู้หญิงสามสิบจะดูผู้ชายที่เหมาะสมก็สักสามสิบห้า สี่สิบมันก็ต้องมีตำหนิและมีลูกติดใครจะมานั่งหาภาระจริงไหมคะ
อ่า เข็มคิดแบบนี้อาจารย์เข็มรู้สึกว่าโอเคถ้าเข็มคบกับผู้ชายเนี่ยก็คือโตมาแล้วแก่กว่าเราคบมาเยอะแล้ว
อืม
แล้วยังไงฉันก็ยังผิดหวังอยู่ถูกไหมคะเราก็ยังแบบเราก็ยังเราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในความรักคบกับคนอายุมากกว่าเราก็ยังเสียใจแล้วทำไมเราไม่ลองให้โอกาสที่เขาเป็นเด็กดูบ้างมันอาจจะมีบางอย่างที่เข้ากันก็ได้แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เข้ากัน
ไม่หรอกค่ะเข็มเข็มอย่าคิดนะคะอาจารย์ไม่อยากให้เข็มพูดคำนี้เลยคำว่าในที่สุดก็ยังผิดหวังอยู่ดีไม่ใช่เข็มไม่เคยผิดหวัง
อืม <laughs> ค่ะ
มันบังเอิญยังไม่เจอของที่ถูกใจ
อ่าถูก
ถูกไหมคะเข็มเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรนะคะ
ใช่
detail เยอะไปไหมคะสำหรับผู้ชายอ่ะ
คนบอกเข็มว่าเฮ้ยถ้าอายุเยอะขึ้นข้อแม้ข้อจำกัดจะน้อยลงแต่สำหรับเข็มเข็มไม่ใช่เข็มรู้สึกว่ายิ่งโตเนี่ยข้อจำกัดเข็มยิ่งเยอะขึ้นรายละเอียดยิ่งเยอะขึ้นเพราะเข็มรู้สึกว่านั่นคือคนสุดท้ายในชีวิตอาจจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตนะคะเราก็เลยต้องยิ่งละเอียดในการเลือกมากขึ้น
อืม อาจารย์เคยเจอนะคะเพื่อนนะคะ
อืม
สองสามเคสเคสหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยชวนผู้ชายไปค้างที่บ้านแต่ว่ามีหลายคนอยู่ในบ้านในยามไม่ได้อยู่กันสองคนซึ่งเดียนก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกค่ะเขาก็ชวนเข้าบ้านเขาบอกเช้าสีฟันนะคะเห็นยาสีฟันที่สีสีเป็นฟองหยดอยู่ข้างอ่างแล้วไม่เช็ดกูไม่เอาแล้วอีนี่สกปรก
อืม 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 อืมอืม เราก็เป็น
กะอีแค่หยดเดียวก็ไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้อ่ะมันมันไม่ได้
เธอก็ไม่ได้เหรอ
คือเข็มเป็นเป็นแบบนี้ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าใครแบบผู้ชายจะฉี่แล้วแบบไม่ค่อยยกยกเขาเรียกอะไรชักโครกเออ
ยกฝาลองนั่งแล้วให้หยดเป็นหยดหยด
แล้วเรา เอออะไรอย่างเงี้ยหรือ
เยี่ยวเลอะบนฝาเนี่ยอุ้ยหยะแหยง
หรือยกขึ้นแล้วไม่ยกลงอย่างเงี้ยเราเราละเอียดถึงขั้นนั้นน่ะ นิดนึงมะ
ไม่รู้สิแล้วก็เพื่อนฉันอีกคนหนึ่งเนี่ยแจกการ์ดเลยนะยันหล่อนเป็นด็อกเตอร์
อืม แล้วไง
ไปนั่งกินกาแฟโอเลี้ยงค่ะอีผู้ชายหมดแล้วนะคะมันคงเหนื่อยเดินแจกการ์ดมันก็ดูดคุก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 เลิกเลยก็บอกอีนี่ดันทุลังค่ะของหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังกินอยู่ไม่เอาหน้าอับอายดูดโอเลี้ยงดัง
เออ หรอ
เลิกอีก
เออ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 
เออแล้วคนสุดท้ายนี่เธอคบกันนานหรือยัง
เรียกว่าเดทเฉยๆค่ะสักประมาณแค่เดือนกว่าสองเดือน
นานไหมคะ ตอนนี้ก็ bye bye ไปแล้ว
bye bye ไปแล้ววันนี้ก็โสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เหรอคะอ่ะแจกใบสมัครแล้วนะคะพรุ่งนี้รับได้ที่หน้าบริษัทเดียนหน้าตึกสตาร์แม็กนะคะ
<laughs> รับวันนี้เลยได้ไหมคะ
ไม่ค่ะแล้วทำไมคะคนสุดท้ายที่หนูหนู bye bye เดือนกว่าเอง
อืม
ไม่ฉี่ไม่เปิดฝาอีกแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเรารู้สึกว่าเขาเด็กอ่ะเขาเขาทำงานได้โอเคเรายอมรับในการทำงานของเขาแต่ว่าด้วยอายุของเขาบางทีเราเนี่ยประสบการณ์ใช้ชีวิตคู่มันก็จำเป็นเหมือนกัน
อืม
บางทีโอเคต้องแก้ปัญหาแบบเนี้ยอ่ะเขาแก้อีกแบบหนึ่งด้วยอายุของเขาด้วยวัยวุฒิของเขาเหมือนกับที่ผู้ใหญ่พูดตลอดว่าเฮ้ยเธอเชื่อฉันสิฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนนี่คือเรื่องจริงคือเขาเคยเจอเหตุการณ์พวกนี้มาก่อนแต่เขายี่สิบหกเขาอาจจะยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็แก้ปัญหาไม่ถูกเพราะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยมันเราเหนื่อยอะเรารู้สึกเราอยู่แล้วเราเหนื่อย
อืม หนูขามันคงไม่มีอะไรที่ perfect บนโลกใบนี้หรอกแล้วผู้ชายที่ดีก็ยังไม่มาเกิดค่ะถ้าหนู
อืมอืมอืมเข็มเข้าใจ หรือไม่งั้นก็เป็นคู่ไปหมดแล้วล่ะ
ไม่เรียนว่านะคะหนูทำตาบอดไปข้างหนึ่งนะคะอีกข้างลืมลืมหลีหลีเห็นเป็นกุ้งยิงดูแล้วมีผู้ชายเป็นตัวเป็นตนก็ขึ้นชื่อว่ายังมีแฟนยังดีกว่าหาไม่มีนะคะ
ค่ะ แต่ถ้ามีแฟนแล้วไม่ถูกใจเราเราไม่มีดีกว่านะอยู่คนเดียวดีกว่าดูแลตัวเองได้
หรอคะ
แต่ก็ยังอยากมีนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ <laughs> แต่ก็ยังอยากมีนะคะ
<laughs> มี
<laughs> ตายหน้าชื่นตาบานยิ้มละเลื่อเลยนะคะยังอยากมีผู้ชายค่ะพักสักครู่นะคะเดี๋ยวคุยต่อช่วงหน้าเพราะเขาบอกว่าใครเข้าใกล้แม่คนนี้นะคะต้องมีความอดทนมากเดี๋ยวอยากทราบเหลือเกินใครจะผ่านข้อทดสอบเหล่านี้ไปได้นะคะขอขอบคุณวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้กาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำใยอาหารสูงกล้าท้าลองเห็นผลได้ในเจ็ดวันและคาเมล่าแมตตี้ทูเวย์สำหรับสาวผิวมันเนียนนานหน้าใสไม่มันตลอดวันคุยต่อช่วงหน้านะครับ
ค่ะ อืม
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
กาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำ คาเมล่า Matte Two Way สำหรับสาวผิวมัน เนียนนาน หน้าใส ไม่มันตลอดทั้งวัน
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับ แค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับ ข้างล่างนี้ไง รับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันที รวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วย กดเลยครับ กด กดสิ เร็ว กด